รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มพูนห่วงสถานศึกษารับมือฝนตกหนัก ฝากดูแลการเดินทางเป็นพิเศษขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเด็กนักเรียน วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีข้อห่วงใยถึงสถานศึกษานักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกพื้นที่ต้องรับมือกับสภาพอากาศช่วงฤดูฝน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าด้วยภาคเรียนนี้เป็นช่วงฤดูฝนนักเรียนต้องเดินทางไปเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเดินทางด้วยตัวเอง รถรับส่งนักเรียน รถโดยสารสาธารณะ ผู้ปกครองหรือการเดินทางไปทัศนศึกษา ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ การใช้จักรยานยนต์ก็เช่นกัน หากฝนตกหนักเกินไปก็ควรที่จะมีที่จอดที่ปลอดภัย และควรมีร่มและชุดกันฝนติดไว้เสมอ กระทรวงศึกษาธิการเน้นย้ำสถานศึกษาทุกพื้นที่ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนให้ครอบคลุมทุกด้าน นอกจากเรื่องอุบัติเหตุแล้ว เรื่องสุขภาพของผู้เรียนก็เป็นห่วงใหญ่ไม่แพ้กัน เพราะช่วงหน้าฝนผู้เรียนอาจจะเป็นหวัดได้ รวมถึงโรคต่างๆที่มาพร้อมกับฤดูฝน และเพื่อความไม่ประมาทควรมีมาตรการรับมือและแจ้งเตือนภัยพื้นที่เสี่ยง ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และเตรียมสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทาง นอกจากการดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนแล้ว ยังเป็นการเคารพกฎกติการ่วมกันในการใช้ท้องถนนอีกด้วย